สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้พี่ออมจะมาอัปเดตข่าวหนังนะคะ ของค่าย ดี ซี กันบ้างข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่ชอบเบน เอฟเฟล็กในบทบาทของ Batman เพราะตอนแรกเนี่ยเหมือนเขาจะโบกมือลาไปแล้วนะคะ หลังจาก Justice League ใช่ไหมนี่มีข่าวออกมาแล้วนะคะ confirm แล้วด้วยว่าเบน เอฟเฟล็กจะกลับมารับบท Batman นะคะ ในหนังเดี่ยวของ เอสรา หนัง The Flash นะคะ ที่จะทำเรื่อง Flashpoint อ่ะ มีการทะลุเวลาข้ามมิติอย่างงู้นอย่างนี้กันนะคะ เขาก็จะกลับมา เพราะฉะนั้นยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนพี่เบนหมีนะคะ ทางโฮบอกว่าพรุ่งนี้ตัวอย่างมารัวๆแน่เลยใช่ไหมเพราะงานแฟนโดมใช่ไหมคะ ก็คือคาดว่านะคะในงาน ดี ซี Fandom เนี่ยนอกจาก Wonder Woman แล้วมันต้องมีหลายเรื่องแน่นอน รวมไปถึง Batman ด้วยนะคะ Batman ไม่ใช่พี่แบทหมีนะ แต่เป็น Batman ของโรเบิร์ตแพตตินสันนะคะ แล้วเรื่อง Justice League ของ Snyder Cut อะไรอย่างเงี้ย ข่าวของ ดี ซี น่าจะมาแบบรัวๆเลยนะคะคชายอาร์ตถามว่าพี่เบนหุ่นจะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เขา in love พี่เบนนะคะเขา in love กับอานาเดออาร์มาสสุดสวยนะคะ ที่เล่น Knife Out นะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ดูเขารื่นเริงมาก เพราะปกติเนี่ยเบนเอฟเฟล็กเราจะคุ้นเคยกับ Sad Affleck ใช่ไหมจะมีหน้าเขาแบบ sad sad แล้วก็มีเพลงขึ้น
Hello, darkness, my old friend.
มานะคะ Hello darkness my friend
I've come to talk with you again.
อันนี้นะคะ อ่ะ มาพูดถึงเรื่องข่าวกันบ้างเบน เอฟเฟล็กจะกลับมารับบท Batman ใน The Flash นะคะ The Flash นี้จริงๆมันวางแผนที่จะฉายในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อนะ เราดู confirm ในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ ว่าเขาจะยังฉาย สองพันยี่สิบสอง อยู่หรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าการที่เบนเนี่ยจะมากลับมารับบท Batman ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเวอร์ชัน Batman อันใหม่นะ พี่ร็อบนะคะ อันนั้นเนี่ยจะเป็น Future of the Franchise เป็นอนาคตนะคะ แสดงว่าแบทเฟล็กนี่อาจจะกลับมาในในแนวของบอกลานะ มาบอกอำลาหรือเปล่านะ ไม่รู้นะ เพราะว่าหรือว่าถ้าจะยังมีอีกเนี่ย ก็จะไม่ใช่เป็น Batman หลักนะคะ Batman หลักเขาก็จะให้พี่ร็อบนะคะ ไปเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้เขาก็พูดถึงเขาพูดถึงแบร์รี่อาเลนก็อย่างใช่ไหมมันเป็นหนังแฟลชอะเหมือน ดี ซี ต้องทำอะไรต้องกลับมาวกวนเวียนอยู่กับ Batman อยู่ตลอด ซึ่งก็พอเข้าใจได้นะ เพราะ Batman เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ถือว่าดังมากๆใช่ไหมล่ะ แต่คิดดูจาก Man of Steel สอง นะคะ ว่าจะทำ Man of Steel สอง ก็มาทำเป็น Batman v Superman อ่ะ คือ Batman นี่จะแทรกแทรกซึม แทรกซึมไปทุกๆ ทุกๆเรื่องนะคะ แต่ที่น่าสนใจนะคะ กลับมาที่ข่าว Batman บ้าง เขาบอกว่า Batman เนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญเกี่ยวกับในด้านอารมณ์นะคะ จะมีผลกระทบในด้านอารมณ์ ความสัมพันธ์ของแบร์รี่กับบรูซเองเนี่ยมันก็มีส่วนที่ใกล้คัดใกล้กันอยู่ เพราะว่าแบร์รี่เองก็ เสียแม่ไปใช่ไหม แล้วส่วนแบทแมนเองก็เช่นกันนะคะ เขาก็อาจจะมาแบบบอนกันในเรื่องนี้นะคะ แบบเข้าใจกันเป็นลูกแบบลูกกำพร้าอะไรแบบเนี้ย คือฟังตอนนี้นะฟังดูดีหมดเลย พี่อ้อมว่ามัน work หมายถึงว่าเออเอาเบนกลับมามันก็ make sense ใช่ไหมล่ะ จะมาแบบปรับไทม์ไลน์ว่าทิศทางอนาคตจะเปลี่ยนไปเป็นไอ้นี่ยังไง เปลี่ยนไปเป็นโรเบิร์ตแพตติสันยังไง แล้วเขาก็น่าจะให้เบนเนี่ยได้โชว์ฝีมือด้วยนะคะ ในด้านอารมณ์นะคะ เป็นแบบลูกกำพร้ามันเป็นยังไงใช่ไหม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยซูเปอร์ฮีโร่ก็จะเป็นลูกกำพร้านะคะ มันจะมีพล็อตหนึ่งใน Flashpoint ที่ตัวของแบร์รี่เนี่ยเอาจดหมายมาให้แบทแมนนะคะ จดหมายจากพ่อ เพราะว่าเวอร์ชั่นใน Flashpoint Paradox เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับในไทม์ไลน์ปัจจุบันน่ะที่พ่อแม่ตายไปใช่ไหม แต่ว่าใน Flashpoint Paradox เนี่ยคือบรูซเป็นคนตายไป ซึ่งทำให้ตัวของโทมัสเวนกลายเป็นแบทแมน และตัวของมาธาเนี่ยกลายเป็นโจ๊กเกอร์ใช่ไหม แล้วก็มีการเขียนจดหมายถึงลูกนะคะ ในในพล็อตนั้นเองแบทแมนก็จะแบบอ่านจดหมายนะ ร้องไห้นะคะ น้ำตาลูกผู้ชาย ก็คิดว่าพี่เบนน่าจะได้โผล่มาแบบ พี่อ้อมว่าอาจจะออกมาไม่ได้เยอะอะไม่ได้แบบเยอะหนักๆนะคะ แต่ว่ามันจะเน้นทางด้านอารมณ์มาแบบน้อยๆ แล้วก็ต่อยหนักต่อยหนักนะคะ ปิดฉากพี่เบนนะคะ รอ confirm อีกทีแล้วกันว่าจะปิดฉากหรือว่าจะหาสานต่อไปอีกนะคะ เพราะบางคนเขาก็ลือด้วยว่าพี่เบนเองเนี่ยจะมาแบบมีซีรีส์เดี่ยวเป็นของตัวเองนะคะมีคนบอกทำแบทเจ็ดร่าง แต่อันนี้มันเป็น multiverse ก็อาจจะมาแบบหลายๆร่างก็ได้นะ เขาก็ยังมีไมเคิลคีตันมาอยู่นะคะ เพราะมันมีข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหมว่าไมเคิลคีตันจะมานะคะ ก็ยังมาอยู่ ทีนี้แหละเป็นการสนุกสนานเลย เราจะได้เห็นแบทแมนหลายเวอร์ชั่นเลยอะแล้วถ้าสมมตินะ ถ้าสมมติร็อบมาด้วยนี่ก็แบบยิ่งเซอร์ไพรส์กันไปใหญ่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นกี่เวอร์ชั่นกันแน่นะ ว่าเขาจะมาเล่นอะไรนะคะ คุณทาโฮบอกว่าแบทแมนโรเบิร์ตนี่ยังไงครับ มาภาคเดียวจบเลยเหรอ ไม่จบนะคะ ของพี่ร็อบเองจะเป็นอนาคตของแฟรนไชส์แบทแมนนะคะ ทำหนังนะเขาก็ต้องวางแผนสามภาคนะคะ อย่างของแบทแมนเนี่ยมันเป็นหนังใหญ่ หนังทุนใหญ่ได้แมตต์รีฟมาเป็นผู้กำกับใช่ไหม มันไม่เหมือนกับโจ๊กเกอร์อะโจ๊กเกอร์ที่เป็นหนังแยกออกมาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับใครอะไรลักษณะนั้นน่ะ อันนั้นทุนต่ำด้วย อันนี้เนี่ยเขาน่าจะอยากจะขายภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม ถ้าเขาสามารถจะยังขายได้อยู่นะคะ มีมสไปเดอร์ชี้นิ้วมาเลยค่ะ yes ชี้กันเลยนะคะ เลนทนนะคะ บอกว่ามาเวลแปลกมากเงียบสงบ เขาคงจะต้องรอให้อะไรมันแน่นอนก่อนนะคะ ช่วงนี้ ดี ซี ก็จะปล่อยมารัวๆ แต่ว่าหลังจาก ดี ซี พี่ออมว่า มาเวลไม่น่าจะปล่อยให้ ดี ซี ครองสื่อนานนะ ตอนนี้ดูเหมือนแบบซุ่มๆอยู่ แต่พี่ออมเชื่อว่าเขาน่าจะบิวนะ ถ้าตามที่ข่าวออกมานะคะ ว่าเขาจะฉายยังคงจะฉาย WandaVision อยู่อะไรแบบนี้ในปีนี้ มันก็น่าจะใกล้ถึงเวลาโปรโมทแล้วอะดีไม่ดีอาจจะแบบ plan มันเนี่ย รู้สึกว่าจะมาในช่วง fall หรือช่วงอะไรนะ ช่วงกันยาใช่ไหมล่ะ อาจจะมากันยาไม่ทันแต่กันยาอาจจะมีอะไรแบบมาแย้มๆมาแย้มๆอะไรได้นะคะ แต่ดูเหมือนคนก็ตื่นเต้นกับอ่าแบทแมนอยู่เหมือนกันนะ แล้วไม่ตื่นเต้นกับแฟลชเลยเหรอ จะมาโดนขโมยซีนเหรอ แต่จริงๆไม่น่าจะโดนขโมยซีนได้มาก เพราะว่าตัวของเอสราเองเนี่ย เขาค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับทิศทางของหนังอยู่พอสมควร เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปลี่ยนผู้กำกับมาเยอะมาก ผู้กำกับคนแรกที่จำชื่อไม่ได้แล้วด้วยซ้ำนะคะ ผู้กำกับคนที่สองคือคนที่กำกับเรื่องโดบริก ฟิมิกูว่า something นะคะโจนาธาน จอห์นเดลี่ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มีปัญหากันจนกระทั่ง มาได้แอนดี้มูเชตินะคะ คนที่กำกับ It นะคะ แล้วก็ได้คนเขียนบทชื่ออะไรนะฮอตสันน่ะคริสติน่าฮอตสันนะคะ คนเขียนบท เขียนบท Bird of Prey กับ Bumblebee อันนี้เป็นห่วงคนเขียนบทอยู่เหมือนกัน Bumblebee ก็สเกลเล็กใช่ไหม Bird of Prey ก็สเกลเล็กนะคะ แล้วรายได้ทั้งคู่เนี่ย ไม่แรงเลย ไม่รู้ว่าเธอจะสามารถให้มัน mass ได้ไหม มันก็น่าคิดใช่ไหมล่ะ ว่าจะ work ไหมนะคะ คุณคุณ เอ็ม เอส กี้เหรอ Flash เวอร์ชันภาพยนตร์บอบบางอยู่ครับเรื่องพลัง ท่าวิ่งอ่ะ ท่าวิ่งของ Flash อะฮามากเลยอ่ะ บอกไม่ถูก คือถ้าถ้ามองเป็นแบบ comedic relief แบบเป็นตัวโจ๊กก็พอไหวใช่ไหม มันก็เป็นตัวโจ๊กอยู่ในใน Justice League แต่อันเนี้ย เขาคงอยากจะโชว์ดราม่าด้วยแหละ เพราะเอสราเองเขาก็แบบเป็นสายอินดี้มาก่อนใช่ไหมคะ โอ้โห โอ้โห คุณบิ๊กถาม New Mutant กับ Tenet ดูเรื่องไหนก่อน ดู New Mutant ก่อนนะคะ เพราะถ้าดู Tenet แล้วกลัวดูเรื่องอื่นไม่รู้เรื่องนะคะ งงนะคะ เลือกผู้กำกับมาทำหนังเลือกดูจากอะไรครับ มันแล้วแต่ค่ายมั้งคะ ถ้าอย่างของ ดี ซี เขาก็ค่อนข้างที่จะให้อิสระกับผู้กำกับพอสมควร ว่าผู้กำกับอยากจะทำมาทิศทางไหนนะคะ ในบางครั้งเนี่ยเขาก็จะแบบเลือกผู้กำกับมาให้เอาผู้ผู้กำกับยึด หรือในบางครั้งอย่างของ Flash เนี่ยพี่ออมคิดว่าเขายึดดาราว่าดารา happy กับอันไหนนะคะ อย่าง Flash นี่รู้สึกผ่านผู้กำกับมาเยอะมากนะคะ แล้วอย่าง Bird of Prey ของหนัง Harley Quinn เองนี่เขาก็ยึด ตัวนักแสดงเป็นหลักว่านักแสดง happy กับผู้กำกับคนไหน ใช่ไหมมัน หรือไม่ก็เป็นแบบยึดว่าผู้กำกับคนนี้อยากได้ใครมาเล่น ก็จะเป็นเน้นไปไปทางแบบ talent นักแสดงหรือว่าผู้กำกับนะคะของ ดี ซี แล้วอย่าง Marvel เนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่เลย เขาก็จะเลือกผู้กำกับอินดี้ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าตอนที่ Marvel Studio เปิดมาเนี่ย มันก็เป็นค่ายหนังอินดี้เล็กๆนะคะทำหนังฮีโร่ที่ไม่มีใครรู้จักนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีใครอยากดูอยากจะเรียกร้อง ผู้กำกับก็ไม่รู้จักดาราก็เอาคนที่ไม่มีใครก็จะเอามา คือแล้วแล้วพอแบบ Marvel Studio เติบใหญ่ได้เนี่ยเขาก็ยังเลือกหนังไอ้นี่เลือกผู้กำกับไอ้นี่นะผู้กำกับที่ไม่ใหญ่มากนะคะเอามาปั้นกันเองจะตามทำตามใบสั่งได้พอสมควรนะคะคือถ้าอยู่ Marvel เนี่ยถ้าไม่มีของจริงๆนะ โดนกลืนไปหมดนะคะก็จะกลายเป็นแบบ Peyton Reed ผู้กำกับ Ant-Man อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผู้กำกับ กัปตัน Marvel นะคะไรอันเฟรกกับแอนนาโบเดนเขาก็แบบกำกับอินดี้มามันยังไม่ work ใช่ไหมแต่ถ้าคุณมีเส้นลายชัดเจนมีสไตล์ชัดเจนแล้วเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นไทก้าไวทีติเขาก็จะโอ้คุณก็จะเป็นเจมส์กันคนก็จะมาโอนะคะ แต่ละค่ายก็คงจะมีเกณฑ์การตัดสินใจที่ต่างกันไปนะคะข้อดีข้อเสียก็มีทั้งคู่นะคะ เอสรานะคะคุณเกมกดบอกว่าชอบจาก Talk About Kevin กับ Fantastic Beasts ในโซน ดี ซี บทยังไม่ดึงดูดนะคะแล้วเข้าไม่ถึง เขามาในหนังไอ้นี้ด้วยไง หนังรวมหมู่นะคะไม่ใช่หนังเดี่ยวใช่ไหม มันก็จะแบบแบ่งๆกันไปเนาะ อ่ะทีนี้มาโบนัสนะคะเพราะมิวถามถึงข่าว Spider Woman นะคะขอพี่ออมเปิดคำว่าโบนัสเล็กน้อยนะคะก็คือหนัง Spider Woman นะคะ Deadline ได้ออกข่าวมาว่า Olivia Wilde คนนี้เนี่ยเขาก็ได้ถูกทาบทามมากำกับหนัง Marvel ให้ Sony นะคะไม่ใช่ Marvel ของ Marvel Studio Disney นะแต่เป็นฝั่งของ Sony ซึ่งก็มี อ่า Spider-Man จะนับดีไหมเพราะ Spider-Man Disney ทำใช่ไหมอ่าพวก Venom นะคะหนัง Venom อะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นโซนของ Sony เขานะคะจะกำกับ Spider Woman ทีนี้คนก็มาถาม มีคนมาถามโอลิเวีย ไวลด์เยอะไหมจริงไหมอย่างงู้นอย่างนี้นะคะเธอเองก็ได้มาทวีตออกมานะคะเธอไม่ตอบอะไรนะคะแต่ว่าทวีตเป็นรูป Spider นะคะ ก็น่าจะเป็น Spider Woman ไม่รู้จะเล่นเวอร์ชั่นไหนนะจริงๆโอลิเวีย ไวลด์นะคะเขาเกิดมาจากดาราเป็นนักแสดงก่อนนะคะเล่นมาหลายเรื่องมากพี่อมชอบมากนะคะตั้งแต่เขาเล่นใน โอ ซี นะคะแล้วก็เขาเล่นเรื่อง House ด้วยซีรีส์ House ก็สนุกนะคะและเขาก็ผันตัวมาเป็นผู้กำกับ กำกับเรื่อง Booksmart นะคะก็จะต้องมาดูกันแหละว่าเขาจะเล่นตัวละครอะไร Spider จริงเราก็เคยเห็นผู้หญิงในใน ใน Spider-Man มาอยู่บ้างนะพวกเกวนอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็เคยเห็นใน Into the Spider-Verse มาแล้วรู้สึกว่าเฮลี่จะพากมั้งเอาเฮลี่มาก็ได้นะ <laughs> เฮลี่คนนี้เซ็กซี่มากนะคะ ไหนเปิดภาพเฮลี่สิแต่ว่าข่าวก็ลือๆอยู่ตอนแรกก็ว่าแบบเอ้ยจะมารับฮอกอายจะมาเล่นฮอกอายแล้วแล้วก็ต่อมาบอกไม่รับเล่นแล้วเพราะเขาเล่น Apple ที วี แล้วก็ตอนนี้ก็มีลือว่ากลับมาเล่นอีกนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันเธอเคยเล่นเรื่องไอ้นี่มานอกจากเป็นนักร้องแล้วก็เคยเล่นเรื่อง Bumblebee มาหน้าตาจิ้มลิ้มเล่นไอ้นี่ด้วย Pitch Perfect นะคะ พี่ครับ The Crown ซีซั่นห้ากับหกใครเล่นเป็น Princess Margaret นะครับ เหมือนเห็นประกาศแต่ไม่แน่ใจว่าใช่ Princess Margaret หรือเปล่านะคะ รู้แต่ว่า Princess Diana นะคะ ชื่ออลิซาเบธ เดบิสกี้หรืออะไรสักอย่างอะ ซึ่งเธอสูงมาก คือ รู้สึกว่าไดอาน่าจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ หรือ เจ็ดสิบแปด ประมาณเนี้ย ก็ถือว่าสูงนะ อลิซาเบธที่มาแสดงเป็นไดอาน่า คนนี้สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ สูงมากอะ สูงแบบสูงมาก พี่ออมยังสูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่ะโหนี่หนึ่งร้อยเก้า โอ้ ป้าอัมบริดจ์เป็น queen นะคะ คุณมิวบอก thank you นะจ๊ะ Crown เนื้อเรื่องเหมือน The Favourite ไหมครับ ไม่เหมือนนะคะ The Favourite จะมันจะเป็นแบบเสียดสีใช่ไหม แต่ Crown นี่มันมีความเป็นดราม่งดราม่านิดหน่อย แต่ก็ยังดูสนุกอยู่นะ คลิปนี้นะคะ พี่ออม thank you นะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะ ไปนะครับ love you.